มากนะคะจะได้มาอวยพรให้กับบอสบิ๊กของเราค่ะ
หล่อเนียบ เชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นเนาะมื้อนี้ดีใจหลายครับเป็นครั้งแรกที่ได้มาขอนแก่นนะครับตื่นเต้นมากๆเลยนะครับแล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคนด้วยนะครับวันนี้ได้มางานวันเกิดน้องชายนะครับตั้งแต่ดิวรู้จักกับน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตั้งแต่แบบรู้จักกันดิวบอกว่าบิ๊กอย่าคุยเรื่องธุรกิจด้วยกัน พี่จะเป็นพี่ชายและ support หนูตลอดเราจะไม่เคยมีการแบบดีลงานหรือคุยเรื่องธุรกิจด้วยกันมาวันนี้เหมือนกันครับดิวก็มาเพื่อมา support น้องคนนี้ตั้งแต่น้องยังไม่ได้เกิดเรื่องราวก็ถามไถ่กันตลอด วันนี้นะครับดิวก็มีของขวัญน่ารักน่ารักมามอบให้น้องชายคนนี้หวังว่า น้องชายคนนี้จะเติบโตและประสบความสำเร็จต่อไปและดิวอยากจะอวยพรพี่ดิวอยากจะอวยพรให้น้องบิ๊กนะครับมีความสุขมากๆขอให้หนูเป็น เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสามารถเจริญก้าวหน้าทุกๆด้านวันนี้พี่ดิวอายุสามสิบสองปีน้องบิ๊กอายุยี่สิบสี่พี่มาจากความจนเหมือนกันและชีวิตเราเหมือนกัน มันก็เลยเป็นชีวิตที่แบบนำพามาเจอกัน วันนี้พี่ก็อยากจะมอบทุนการศึกษาให้น้องบิ๊กเพราะว่า เห็นไปประถมนิเทศนะครับวันนี้พี่ก็มี มาลัยน่ารักน่ารักมามอบให้หนึ่งแสนบาทครับ
นี่ค่ะน่ารักน่ารักนะคะแสนหนึ่งนะคะ
Happy birthday to you อยากจะบอกน้องชายมากนะครับแล้วก็รักที่สุดนะครับแล้วก็อยาก support ทุกช่วงเวลาดีๆของน้องนะครับแล้วก็ขอบคุณแขกทุกๆคนด้วยนะครับทุกคนวันนี้น่ารักที่สุดเลยครับขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองครับ
ขอบคุณคุณดิวด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะอัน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 นั้นจากไหนคะโกกิ เออ
โอ้โห นะคะอ่าเรียนเชิญเลยค่ะ
จาก
ขอบคุณพี่ดิวมากๆพี่ดิวธีรพัฒน์นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ที่ที่แบบว่ามีอะไรก็คิดถึงกันตลอดติดต่อกันตลอดเนาะครับผมเป็นพี่ชายที่ที่ดูแลน้องคนนี้เสมอเพราะว่าเป็นเรื่องยังเพื่อนกันสีขึ้นฮอดยังกันสีอยากขึ้นฮอดน้องซ้ายอันนี้อยากให้น้องได้อันนี้อยากให้น้องได้ขอบคุณพี่ดิวมากครับ ขอบคุณครับบุรุษยอดสีไงปะนี้
อ่า อีก เอฟซี
เสียงเมื่ออะไรเนี่ย
หนึ่งค่ะ จากบ้านฮักนะคะฮัก ฮักนะฟินแลนด์นี่อีกหนึ่งช่อใหญ่เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
แม่พึ่งเป็นด่วนแสนทอด
มาบอกว่า ฟินแลนด์ฟินแลนด์ ฮักน้ำพยาบอฟินแลนด์ขอบพระคุณบ้านฮักน้ำพยาบอฟินแลนด์นะครับ
ใจอ่ะน่ารัก ก็วันนี้นะครับได้มาอวยพรวันเกิดน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่ดิวก็รู้สึกว่า
วันนี้ก็ นำทีมโดยคุณป้า
ทำในฐานะพี่ชายคนหนึ่งแล้วกันที่ทำเต็มที่ที่สุดนะครับ
อ่าป้าแก้วใจแล้วก็แม่ออนนะครับผมวันนี้แม่ออนกับป้าแก้วก็
ก็มีความสุขมากๆที่ได้มา support น้องชายคนนี้เสมอนะคร
ดูแลน้องโตัเกียวอยู่ในก็เลยอาจจะไม่เห็นหน้าค่าตาแต่ว่าก็เอ่ยชื่ออยู่เนาะป้าแก้วกับแม่ออนเนาะดูแลน้องโตเกียวให้พี่บ้านฟินแลนด์อยู่ข้างในเพราะว่าน้องไม่สบายเนาะน้องก็ถึงขี้หุ้ม
บ